จอกประลัยบทที่37ดิ้นรนพลิกสถานการณ์ชายชราประหลาดผุดลุกขึ้นขมิ้นมองไปหน้าอันแดงเรือเปล่งปลั่งของบวยริงเขม็งนิ่งกล่าวเสียงทุ้มหนัก ผู้ใดเรียกเจ้าออกมาบวยริงกล่าวเสียงเนิบนาบ ข้าพเจ้าไม่ใช่ทารกอมมือสามารถเข้าออกอย่างอิสระใหญ่ต้องให้ผู้คนใช้สอยบงการจบคำสาวเท้าออกจากห้องมาชายชราประหลาดกล่าวเสียงเย็นชา เจ้าเมื่อเข้าสู่วิมานเทพเจ้าบูทุกสรรพสิ่งก็ไม่อาจตามใจเจ้าได้หากรักถนอมผิวพรรณเลือดเนื้อตัวเองก็อย่าได้แสดงนิสัยอันดื้อรั้นถือดีต่อหน้าเร่าหู หรือไม่มีข้อยกเว้นผ่อนผันกระแสเสียงเฉยชาไม่อนาทร ดวงตาชายชราประหลาดสาดประกายเยียบกล่าวว่า อาจบางทีมีแต่ต้องรอถึงตอนอครุกะชิงเป็นผู้เย่าแทนโบยริงก้าวเนิบหน้ามายังด้านหน้ากล่าวเสียงเย็นชา หากแม้นตอนนี้ข้าพเจ้าบอกกับท่านว่าข้าพเจ้าฝึกเปิดเคล็ดลมปานในคัมภีร์เทพเจ้าบูภาคหลังเสร็จสิ้นไม่ทราบท่านมีความรู้สึกอย่างไรชายชราประหลาดแม้มีเหตุผลนับร้อยพันหากล้างวาจาฝ่ายตรงข้ามแต่น้ำคำอันหนักแน่นจริงจังของบอยริง กับแฝงพลังภาพที่สร้างความเชื่อถือแก่ผู้คน ตาโปนดูกระดิ่งของมันสาดประกายโชติช่วงวาววับกล่าวว่า เด็กน้อยเจ้าอาจชาญฉลาดกว่าเร่าหูแต่ต่อให้ฉลาดปราดเปรื่องกว่า3 เท่าก็อย่าลืมว่าเร่าหูใช้เวลาฝึกปืนในที่นี้ถึง60 ปีบอยริงหยุดยั้งชะงักเท้าในระยะห่างจากชายชราประหลาดประมาณ1 วากล่าวอย่างเยือกเย็น หากแม้นท่านยังมีความทรงจำอันแจ่มใสสมควรจำได้ว่าท่านเคยบอกว่าบรรพชิตฟากฟ้ามีพื้นฐานกำลังภายในสุดสูงสามารถออกไปได้ ชายชราประหลาดใจหายวูบโดยไร้สาเหตุถามโพ่งว่า นั่นมีส่วนเกี่ยวข้องใดกับเจ้า หากข้าพเจ้าบอกว่าก่อนหน้าที่ข้าพเจ้าจะเข้าสู่วิมานเทพเจ้าบูเคยพบผ่านบรรพชิตฟากฟ้ามาและท่านผู้เฒ่าได้ถ่ายทอดกำลังภายในให้จากนั้นสำเร็จมรรคผลไม่ทราบท่านคิดเห็นอย่างไรชายชราประหลาดถอยกายไปก้าวใหญ่อย่างลืมตัวหากแม้นโบยอยู่นิ้งก่อนหน้านี้เคยพบผ่านบรรพชิตฟากฟ้าจริง อย่างนั้นปากายอันพิสดารล้ำบนใบหน้าโบยอยู่ริงก็ต้องมีส่วนสืบเนื่องจากลมปานนภาลัย เพราะเพื่อบรรลุผลการล้างแค้นต่อชนชาวโลกมันจึงไม่ยอมลงมือในลักษณะนี้เฝ้าปลอบประโลมตัวเองไม่หยุดยั้ง นั่นเป็นไปไม่ได้เด็ดขาด ชายชราประหลาดถึงจ้องมองฝ่ายตรงข้ามกล่าวว่า โบยอิริงเล่าโฮยอมรับเลื่อมใสไหวพริบปฏิภาณของเจ้า ในคัมภีร์เทพเจ้าบูมีหลักวิชาอี้กงเสี่ยมแม้จือซกวิชารีดเร้นรวมพลังชนิดหนึ่งจริงสามารถล้างลมปราณขึ้นบนใบหน้าคมโคขวัญฝ่ายตรงข้าม ไม่อาจอย่างความตื้นลึกหนาบางคาดว่าเจ้าคงอ่านพบเห็นโบยริงกล่าวอย่างเฉยชา ข้าพเจ้าเพียงศึกษาเคล็ดโคจรลมปราณในภาคแรกและหลังมิมีเวลาตรวจอ่านแนววิชาอื่นหากเล่าฮูบอกว่าไม่เชื่อถือเราโบยริงเห็นเสียงว่า ข้าพเจ้าก็ไม่ต้องการให้ท่านเชื่อถือ ชายชราประหลาดศึกมาก้าวใหญ่ตวาดว่า อย่างนั้นรีบไสหัวไปเจ้ายังข่มขู่ขวัญเล่าหูไม่ได้ ท่านก็ไม่อาจสะกดข่มขู่ข้าพเจ้าเช่นกันชายชราประหลาดตาสาบกายโหดเหี้ยมชั่วร้าย ล้างมือขึ้นอย่างแช่มช้ากล่าวว่าเล็กน้อยเล่าหูคิดขอดูว่าเลือดเนื้อเจ้าจะแข็งแกร่งปานใดฝ่ามือขวาพันกระแทกออกตวาดสำทับว่ารับฝ่ามือสภาวะฝ่ามือพอใช้ออกลมปราณภายในผนึกแกร่งกล้าไม่แตกซ่านกระจายจู่โจมด้วยความเร็วสุดแสนจึงแหวกฝ่าอากาศดังอื้ออึงขอบคุณรัศมีกว้างไกลก่อเกิดเป็นพลังวังวนอันหนักหน่วงรุนแรงมวยริงแม้ฝึกปืนลมปราณนภาลัยสำเร็จแต่ยังไม่เคยใช้ออกกลับเคยพบเห็นชายชราประหลาดบทขยี้ศิลาเป็นผุยผงทั้งที่อยู่ห่าง20 วา ยามนั้นอดตื่นเต้นตึงเครียดไม่ได้สะบัดกราดฟาดฝ่ามือขวาออกไป ฝ่ามือพอใช้ออกปาจาขึ้นเสียงกรื่นครั่นเฉกเช่นตอนแรกหากแต่บังเกิดเป็นซุ้มเสียงอันหวีดหวิวระคายหูขายพนเหล็กอันหนักหน่วงกรีดผ่านบรรยากาศมาอย่างเร่งร้อนก่อเกิดเป็นสำเนียงอันสะเทือนเลื่อนลั่นชายชราประหลาดพอฟังกระแสเสียงอันหวีดหวิวถึงกับใจสถานจระเล็กมิขบคิดไข้ควรมากความหลังฝ่ามือขวาคืนกับเท้าซ้ายสะกิดพื้นผิวดินสาดพุ่งถอยไปด้านหลัง7-8 วาดุจประกายไฟ โครมโขดหินอันแข็งแกร่งเบื้องหลังชายชราประหลาดที่ยืนอยู่ในตอนแรกสองก้อนโถกระแทกกระถานแหลกลาน สะเก็ดศิลาสาดกระเซ็นออกรอบข้างผงคีตลบอบอวนในพื้นผิวใต้ภูเขาบังเกิดเสียงสถานไม่ขาดหูเป็นที่สั่นขวัญสถานวิญญาณผู้คนนัก แผนการอันเจิดเลิศหรูของชายชราประหลาดมอดสลายไปในชั่วพริบตาผมเผ้าหนวดเขาลุกชี้ชันปานเส้นลวดหน้าบิดเบี้ยวปั้นยากดุจภูตผีปีศาจตาโปนโตแดงฉานด้วยสายเลือดเขม้นมองสีหน้าอันตื่นเต้นยินดีแฝงแววตะลึงรานของบ๊วยอิหลิงโดยมิกระพริบ ยามเมื่อเสียงสะท้อนส่างซาชายชราประหลาดพันขบเขี้ยวเขียวฟันกล่าวว่า บ๊วยอิหลิงกำลังภายในของเจ้าเหนือล้ำกว่าเรามากนักผิดเพียงไม่กี่วันต้องประเมินระดับฝีมือใหม่เหตุแปรเปลี่ยนใน6 วันนี้เหนือความคาดหมายของเราฮูจริงๆบ๊วยอิหลิงไม่ได้รับความอบอุ่นจากมารดามาตั้งแต่เล็กรู้ซึ้งถึงรสชาติของความโดดเดี่ยวเดียวดายเป็นอย่างดี ดังนั้นนับแต่รับทราบความเป็นมาชายชราประหลาดก็บังเกิดความเห็นอกเห็นใจขึ้นกล่าวว่า ท่านเป็นบุคคลอันเดียวดายหลุดพ้นจากชุมนุมชนแต่ข้าพเจ้าหามีข้อคาดแค้นใดกับท่าน ดังนั้นไม่คิดฆ่าท่านหากแม้ข้าพเจ้าร่ำเรียนวิชาในคัมภีร์เทพเจ้าบูสำเร็จวิมานเทพเจ้าบูยังคงเป็นของท่านสืบไปชายชราประหลาดแค้นหัวเราะกล่าวว่า เด็กน้อยเจ้าเข้าใจว่าเล่าหูพ่ายแพ้แล้วหรือ หากท่านมิยอมพร้อมใจอย่าไปปะฝ่ามืออีกคราชายชราประหลาดตะเบงเสียงหัวเราะกล่าวว่า ประฝ่ามือเล่าหูบอกแล้วว่า พื้นฐานกำลังภายในเป็นรองเจ้าแต่ในด้านกระบวนท่าเจ้ายังเป็นรองเรา ดังนั้นเล่าหูคิดดำเนินแผนผ่าตัดตกแต่งเจ้าโดยไม่เปลี่ยนแปลงโวยอิวดิงสถานใจเล็กน้อยถามโพ่งว่า ท่านคิดใช้หลักวิชาในคัมภีร์เทพเจ้าบู มิผิดทางนี้เพราะเล่าหูมีภูมิปริพานจำกัดจึงฝึกปือสามกระบวนท่าในคัมภีร์ภาคแรกได้โบยอิวดิงงงงันวูบกล่าวว่า ในคัมภีร์ภาคแรกมีเพียงสามกระบวนท่า คำนวณจากวาจาโบยอิลิงประโยคนี้ชายชราประหลาดจึงแน่ใจว่าฝ่ายตรงข้ามมิได้พลิกอ่านกระบวนท่าที่จารึกในคัมภีร์ทั้งสองภาคจริงๆต้องรอปิติยินดีเค้นเสียงว่า แม้มีเพียงสามกระบวนท่าแต่เล่าหูต้องศึกษาเป็นเวลา60 ปีโบยริงกล่าวเสริมว่าโดยที่ท่านไม่อาจศึกษาเคล็ดวิชาในคัมภีร์ภาคหลังได้ชายชราประหลาดพอฟังพลันบังเกิดเพลิงริษยาลุกฮือโหมกล่าวว่าเด็กน้อยเล่าหูจะไม่อนุญาตให้เจ้าฝึกปือต่อไปอีกหลังจากผ่าตัดเปลี่ยนแปลงเจ้าก็ขับไล่เจ้าไปทันทีโบยอิริงโทสะพุ่งขึ้นกล่าวเสียงเย็นชา ข้าพเจ้าสมเพชในสารูปพิสดารของท่านจึงลดข้อให้มิค่าท่านกลับไม่รู้จักดีชั่วปานนี้ คำสารูปพิสดารสะกิดถูกแผลหัวใจชายชราประหลาดคำรามก้องว่า เล่าโฮเป็นคนสารูปพิสดารคนแรกและบุคคลที่สองคือเจ้าพันหมุนควางและริ้วร่างวิ่งวนเวียนอยู่รอบกายโบยอิวลิงรอบหนึ่งเพราะก็สภาวะหมุนวนเงาฝ่ามืออันในขนาดซับซ้อนสุดอย่างคาดคำนวณผืนใหญ่ก็ประเดประดังมายังกึ่งกลางวงจนผู้คนไม่สามารถจำแนกว่าฝ่ามือไหนจู่โจมก่อนฝ่ามือใดใช้ออกที่ดังท่ามกลางม่านฝ่ามืออันหนาแน่นสุดขนาดนับชายชราประหลาดพันตวาดสำทับว่า เฮี้ยงเอี้ยแปะห่วมมายารอยพร่าพราย บอยอุริงทราบดีว่าฝ่ายตรงข้ามรู้ซึ้งว่าตนมิรู้จักกระบวนท่าแรกนี้จึงกล้าระบุนามกระบวนท่าออกมาจุดประสงค์เพื่อก่อกวนสมาธิของตนบอยอิริงหลังจากร่ำเรียนเคล็ดโคจรลมปานก็สามารถใช้พลังภายในที่บรรพชิตภาคฟ้าถ่ายทอดให้ไปตามใจนึกไม่ติดขัดเฉกเช่นการก่อนพื้นฐานกำลังภายในเหนือล้ำกว่าจจราประหลาดแต่กระบวนท่ากลับเป็นรองในยามฉุกละหุกไม่อนุญาตโวยเอวริงขบคิดมากความพันตบฟาดฝ่ามือออกด้วยท่า ผลักหลังเท่าสัวนูนขึ้นทลายฝั่งอาศัยกำลังภายในอันลึกล้ำราดฟาดออกรอบข้าง30 ครั้งในด้านจำนวนฝ่ามือแม้จะด้อยกว่าชายชราประหลาดแต่โบยอิริงก็ฉกฉวยปมเด่นชดเชยจุดอ่อนอาศัยลมปราณอันลึกล้ำปกป้องคุ้มครองตน ชาดชาดในเสียงวะทะฝ่ามืออันสับสนเสียงอภรขาดวิ่นพันดังพลังฝ่ามือแตกทะลักออกรอบข้างม้วนเอาฝุ่นละอองบนพื้นตลบอบอวนท่ามกลางความเลอะเลือนสลัวโขดหินและเกะกะรอบข้างขายสัตว์ประหลาดอันดุร้ายชวนให้ประวันพันพึงโบยริงกัดฟันยืนหยัดกับที่แขนเสื้อทั้งสองถูกกรีดขาดสีหน้าไปแววตื่นเต้นตึงเครียดชายชราประหลาดวกกายมายืนหยัดที่เบื้องหน้าโบยอิริงแผดหัวเราะอย่างคลุ้มคลั่งกล่าวว่า ขบวนท่านี้เป็นเพียงท่าแรกในคัมภีร์เทพเจ้าบูภาคแรกเจ้าแม้อาศัยพื้นฐานกำลังภายในอันลึกล้ำคุ้มครองตัวเองไม่บาดเจ็บแต่สองท่าหลังเกรงว่าสุดที่จะต้านรับได้โบยอิริงพอฟังนี่เป็นเพียงท่าแรกถึงก็ใจหายวูบคุ้นคิดขึ้น หลักวิชาเทพเจ้าบูไร้กาจจริงๆ ดูท่าการต่อสู้ในวันนี้ ยากอย่างคาดผลแพ้ชนะได้ แม้คุ้นคิดเช่นนั้นปากยังกล่าวอย่างเย็นชา ท่านไม่รู้จักลิงโรดลำพองเลวกว่าเหตุไปหรือชายชราประหลาดรู้สึงอานุภาพสองกระบวนท่าหลังเป็นอย่างดีดังนั้นมีความมั่นใจอย่างเปี่ยมล้นสยยิ้มกล่าวว่า เด็กน้อยเล่าโฮวันนี้ต้องได้ลงมือทาตัดเจ้าแน่นอน หาลิงโรดลำพองเร็วกว่าเหตุไม่บอยริงรอบเขม็งตึงเครียดขึ้นพันตวาดว่าครานี้ถึงตอนข้าพเจ้าจู่โจมบ้างขาดคำสะบัดสองมือออกระดมจู่โจมไป18ฝ่ามือก่อเกิดเป็นรูปพัดแผ่ขยายออกกระแสพลังแวฟากาศดังวีวิวระคายโสดชายชราประหลาดสองเท้าสะกิดพื้นใส่ร่างไปทางซ้ายขวาคล้ายใส่รุ้งงอโค้งท่วงท่าคล่องแคล่วว่องไวโวมายังด้านหลังบอยอุริงบอยอุริงอาศัยพลังการฝึกปรืออันเด่นล้ำเสริมสร้างกระดิภูมิสถานสะเทือนบูริมในช่วงเวลาไม่กี่เดือนกระบวนท่าย่อมลึกล้ำพิสดารยามนี้จู่โจมไปสุดเรี่ยวแรงยังไม่อาจทำร้ายชายชราประหลาดสร้างความตื่นตระหนกจนคุ้นคิดขึ้น หลักวิชาในคัมภีร์เทพเจ้าบูสูงเลิศล้ำนัก ด้วยพลังฝีมือในปัจจุบันของเราก่อกสภาวะจู่โจมอันฉับไว ยังไม่ประสบผลการต่อสู้ในวันนี้คงมีเพศภัยมากกว่าวาสนาความคิดไม่ทันสิ้นสุดพลังฝ่ามือทั้ง18สายล้วนฟาดใส่โขดหินเบื้องหน้าบังเกิดเสียงโครมโครมดังติดต่อกันผงคีตลบอบอวนไปทั่วขายฟ้าถล่มดินทลาย ด้วยประสบการณ์การต่อสู้ที่ผ่านมา ร่องรอยชายชราประหลาดที่เบื้องหน้าพอสลายวับโบยอุริงก็หันกายกลับพันแววเสียงชายชราประหลาดคำรามก้องว่า เฮี้ยงมังบอเปียงม่านฟ้าไร้ขอบเขตขาดคำเงาฝ่ามืออันสลับซับซ้อนดุดร่างแหก็ขอบคุณลงจากทั่วสี่ทิศแปดทางแฝงพลังการกดดันนับพันช่างเปรียบกับท่ามายาร้อยพร่าพรายเมื่อครู่มีสาบรวดเร็วว่องไวลึกล้ำพิสดารกว่าเท่าใดในช่วงเวลาอันน้อยนิดชายชราประหลาดสามารถสะบัดฟาดฝ่ามือผนึกเป็นร่างแหระดับความเร็วนับว่าคาดคิดคำนวณไม่ถึงจริงๆบวยอุริงมิมีเวลาขบคิดมากความรู้สึกมีพลังกดดันกดกระแทกมาจากทุกทิศทางมีแต่โผล่พุ่งขึ้นสู่เบื้องบนอากาศเป็นการหลบเลี่ยงทางเดียวโดยสัญชาตญาณประจำตัวโบยอุริงสองเท้าสะกิดพื้นสาดพุ่งขึ้นกลางอากาศพลังฝ่ามืออันหวีดหวิวแหลมคมล้วนพุ่งผ่านใต้เท้าไปอย่างหวุดหวิดชายชราประหลาดภาวนาให้โบยอิริงหลบเลี่ยงเช่นนี้พอดีสองตาพันศาสตร์ประกายอำมหิตจนวาววับตวัดฟาดฝ่ามือขึ้นไปตวัดก้องว่า เฮี้ยงเจี้ยมีเทียนหาเทพคุมฟากฟ้าเงาฝ่ามืออันมากมายสุขนานับทะลักจากเบื้องล่างขึ้นไปขายปุ๋ยเมฆอันกว้างไพศาลกระแทกกระทันใส่เงาร่างที่ลอยอยู่กลางอากาศอย่างรวดเร็ว คนยามลอยอยู่กลางอากาศไม่มีที่อย่างเท้าทรงกายผู้บัญญัติกระบวนท่าจึงเผยช่องโหว่บนอากาศในท่าที่สองแฝงท่าไม่ตายพิฆาตฆ่าในท่าที่สามโบยอิริงเห็นเช่นนั้นจึงแตกตื่นตกใจยิ่งสภาวะฝ่ามือชายชราประหลาดรวดเร็วสุดแสนมิมีที่ให้ถลันหลบเลี่ยงในยามคับขันโจรเจียนพระมาเกิดปฏิภาณขึ้นโวบโบยอิริงพันสูดลมหายใจลึกๆหมุนขวางอากาศเที่ยวหนึ่งเปียไปสะอยู่ร่างเท้าอยู่บนสะบัดฟาดฝ่ามือทั้งสองลงไปโครมเสียงค้างหนักพันดังโบยอิริงกระอักโลหิตจากปากเป็นฟูฝอยร่างปลิวริ้วไปเกือบ10 วาลงลงท่ามกลางโคศิดาชายชราประหลาดหัวเราะอย่างคลุมคลั่งก้าวอย่างลำพองเด็กน้อยเพียงฝึกปือวิชาฝีมือ6 วันหากเล่าหูต้องพ่ายแพ้ในฝีมือเจ้าอย่าไม่ใช่ฟ้าดินไร้ทิพยเนตรในเสียงแผดหัวเราะลอยโตขึ้นแตะอย่างสองเท้าลงบนโขดหินโกมิสะลงเค้นเสียงว่า เด็กน้อยเล่าหูไม่ได้กล่าวผิดพลาดกระมังพางก้มกายลงยื่นมือหมายตะปบขวาโบยอิริงที่นอนหงายอยู่ท่ามกลางโขดหินโบยอิริงพันตวาดว่าท่านดิ่งโรดเร็วกว่าเหตุไปแล้ว ฝ่ามือขวาสะบัดฟาดขึ้นไปดุจสายฟ้าแววเสียงโครมเกิดก้องทรงอกชายชราประหลาดถูกฟาดใส่ฝ่ามือหนึ่งอย่างถนัดถนีล่างสูงใหญ่ปลิวริ้วไป5 วาล้มหงายลงบนหินก้อนหนึ่ง หากปลิวกระเด็นไปอีกไม่กี่เชียก็ต้องตกลงกลางลำน้ำชายชราประหลาดใช้สองมือยันพื้นคิดดิ้นรนลุกขึ้นแต่แล้วล้มหงายลงอีกคราโลหิตสดๆทะลักจากปากฉลมขาวขาวโพงไปหย่อมใหญ่โบยอิริงผุดลุกขึ้นอย่างแช่มช้ามุมปากยังปรากฏโลหิตไหลซึมใบหน้ากลับกลายเป็นซีดเผือดมือเกาะโขดหินสาวเท้าไปอย่างยากเย็นเพ่งตามองชายชราประหลาดบนพื้นกล่าวว่า ท่านหากสงบเยือกเย็นกว่านี้สถานการณ์ในวันนี้จะไม่พลิกแพลงกลับกลายไป ชายชราประหลาดยกมือปาดคราบโลหิตที่มุมปากกล่าวอย่างเยือกเย็น เด็กน้อยด้วยพลังฝีมือของเจ้า เราหูไม่ควรมีชีวิตอยู่โบยอิริงเสิร์ฟท้าไปสองก้าวกล่าวว่า มิผิดข้าพเจ้าก็รับบาดเจ็บบอบช้ำท่านจึงไม่จบชีวิตในฝ่ามือเดียวเพียงแต่ข้าพเจ้ายังสามารถเดินเหินและยังมีเรี่ยวแรงหลังกระบี่ขึ้นฟาดฟันคนชายชราประหลาดรอบตื่นตระหนกความคิดไข้ดังแขนคุกคามมันคิดตอบโต้ตลอดเวลาไหนเลยจะยอมตกตายในขณะนี้สมเสียงพันแปรเปลี่ยนกับกายกล่าวว่าโบยอิริงเล่าหูหามีข้อคาดแขนใดกับเจ้าโบยอิริงแค่นหัวเราะกล่าวว่า หากแม้สภาพการของเราท่านกลับกลายไปท่านย่อมไม่กล้าวาจาเยี่ยงนี้จบคำสาวท้ามาอีกราชายชราประหลาดกล่าวอย่างเย็นชา หากเจ้าเปลี่ยนไปเล่าหูอาจดำเนินการตอบโต้ต่อชนชาวโลกรุนแรงกว่าเราโบยอิริงใจฐานหวั่นไหวความเห็นอกเห็นใจพันอุบัติขึ้นแต่ไม่แสดงออกทางสีหน้ากล่าวว่า ท่านเข้าใจว่าเราข่มเหงได้โดยง่ายได้หรือชายชราประหลาดก้ำกลืนโทสะกล่าวว่า เราหูหาวิวรณ์ให้เจ้าผ่อนผันละเว้นไม่แต่เจ้าหากปล่อยปละละเว้นเราอาการบอบช้ำของเจ้าจะฟื้นฟูในเวลาอันสั้น โบยโอริงเข้าใจความหมายฝ่ายตรงข้ามเป็นอย่างดีกล่าวว่าข้าพเจ้าย่อมนึกได้ว่าสถานที่นี้ย่อมมีตัวยารักษาบอบช้ำไม่ต้องให้ท่านช่วยเหลือ ในวิมานเทพเจ้าปูมีถ้ำศิลาหลายร้อยแห่งเจ้าทราบว่าตัวยารักษาบอบช้ำอยู่ในถ้ำใดโบยริงแค่นหัวเราะกล่าวว่า ท่านก็ทราบว่าข้าพเจ้าไม่เสียชีวิตในเวลาสั้นๆและมีความอดกลั้นเสมอมาชายชราประหลาดหน้าแปรเปลี่ยนไปพันทอดถอนใจกล่าวว่า เอาเถอะหากท่านยอมปล่อยปละละเว้นเล่าหูเราจะยอมติดสอยห้อยตามในฐานะบ่าวรับใช้มิมีจิตใจเป็นอื่นกล่าวจบคำพิมพ์สองตาลงโบยอุริงเพ่งสองตามองหน้าชายชราประหลาดแต่ไม่อาจจำแนกว่าเป็นจริงหรือแปลกปลอมทดลองสืบท้าไปสองก้าวชายชราประหลาดยังคงไม่ลืมตาขึ้นโบยอุริงพันกล่าวว่า ตัวยานั้นอยู่ที่ใดชายชราประหลาดยังพิมพ์ตาลงกล่าวว่า ท่านยังไม่ได้รับปากเงื่อนไขเราโบยอิริงกล่าวเสียงเย็นชา หากข้าพเจ้าคิดฆ่าท่านก็ไม่ถามไทยเช่นนี้แล้วชายชราประหลาดลืมตาขึ้นกล่าวว่า ในถ้ำศิลานับจากห้องฝึกเปิดฝีมือทางขวาถ้ำที่12โบยอิริงพันประกบนิ้วชี้สกัดจุดไฟตรงข้ามกล่าวว่า ข้าพเจ้าจะไปหยิบฉวยมาชายชราประหลาดเอ่ยสืบต่อยารักษาบอบช้ำบรรจุในกล่องศิลาบนผนังด้านขวาของถ้ำศิลานั้นบอยริงหันกายไปสาวเท้าถึงหน้าห้องฝึกปือฝีมือเบี่ยงกายไปทางขวา นับถึงถ้ำที่12จึงดึงกระบี่มังกรขาวจากวางเอวสาวเท้าเข้าถ้ำอย่างระมัดระวังเส้นทางภายในถ้ำคดเคี้ยวเลี้ยวรถเดินเหินอยู่อึดใจใหญ่จึงถึงสุดทางเห็นบนผนังขวามือเจาะเป็นช่องสี่เหลี่ยมภายในช่องจัดวางกล่องศิลาสีขาวใบหนึ่งบอยริงยื่นมือออกมาหยิบฉวยแต่แล้วหดมือกลับพึมพำขึ้น เราไม่ควรชะล่าใจไป ดังนั้นถอยกายไปสองก้าวสอดไปกระบี่ไปใต้กล่องศิลายกออกจากช่องสี่เหลี่ยมวางลงบนพื้นจากนั้นใช้กระบี่เปิดฝากล่องออก